อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในโครงการประกันรายได้ค่ะ ข่าวดีของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวมาแล้วนะคะสำหรับความหวังของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวพรุ่งนี้มีการประชุมครม.ค่ะ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมค่ะ ณ ตึกสันติไมตรีหลังนอกทำเนียบรัฐบาล มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทตามที่เป็นกระแสข่าวนะคะ จะนำเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้หรือไม่ และการประกาศเคาะจากกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์นะคะนำโครงการประกันรายได้จ่ายเงินชดเชยงวดที่หนึ่งให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวและครม.นะคะเคาะอนุมัติเมื่อไหร่ ธกส.พร้อมจ่ายทันที สาม วันทำการ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรส่งทะเบียนเกษตรกรให้ธกส.ธกส.จัดทำตารางการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรค่ะ วันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเงินชาวนาจะสามารถเคาะจ่ายได้หรือไม่นะคะ และหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ติดตามในส่วนของการประชุมครม.ชัดเจนแล้วนะคะ คุณผู้ชมว่าจะมีการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท จะบรรจุในการประชุมครม.ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้หรือไม่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดอ้างอิงนะคะ จากนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยนะคะ ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าจะมีการนำเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเข้าครม.ในวันที่ สอง พฤศจิกายน ตามที่กรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์นะคะ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ แต่เนื่องด้วยนายกรัฐมนตรีต้องเดินทางไปประชุมสหประชาชาติ จึงต้องเลื่อนมาเป็นวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดรับ สองหมื่น บาท จะเข้าครม.ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้หรือไม่ รวมไปถึงการเคาะเงินจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาในโครงการประกันรายได้ หรือเรียกว่าเงินชดเชยข้าวงวดที่หนึ่งเนี่ยแหละค่ะ จะมีการเคาะจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้หรือไม่นะคะ พรุ่งนี้เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าหากไม่มีการเลื่อนอะไรอีกนะคะ เงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว อย่างน้อยๆต้องจ่ายเงินชดเชยในส่วนของงวดที่หนึ่งให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว พี่น้องเกษตรกรตรวจสอบสิทธิโครงการประกันรายได้ข้าวสำหรับปีการผลิต สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รวมไปถึงทะเบียนเกษตรกรค่ะ ซึ่งธกสนัดโอนแน่นอนภายใน สาม วันทำการ ไม่รวมหยุดเสาร์อาทิตย์และก็วันนักขัตฤกษ์นะคะธกสจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวเข้าบัญชีโดยตรงค่ะซึ่งถ้าจะนับไทม์ไลน์ในการจ่ายเงินนะคะคุณผู้ชม
ซึ่ง
ในส่วนของกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์ได้มีการจัดหารือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ร่วมกับกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์นะคะสำนักงบประมาณและก็ธกสเตรียมความพร้อมเข้าครม.ค่ะ ถ้าหากครม.มีมติเห็นชอบให้จ่ายเงินธกสพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทันทีค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับแหล่งข่าวจากทางธนาคารธกสนะคะ
กับ
โดยนายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ค่ะ ผู้จัดการธนาคารธกสก็ออกมาเปิดเผยว่าธกสพร้อมทำตามมติครม.ทันที และสามารถโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรได้ภายใน สาม วัน หลังตรวจสอบรายชื่อข้อมูลเกษตรกรแล้วจากรายชื่อในรอบที่พี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวตามทะเบียนที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งรายชื่อให้นะคะธกสพร้อมดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวทันที พรุ่งนี้ค่ะเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าครม.จะบรรจุวาระการประชุมในส่วนของข้อจ่ายเงินชดเชยข้าวให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้หรือไม่ในงวดที่หนึ่งในโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะ แล้วจะบรรจุเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเข้าครม.หรือไม่ Esan Zap ไม่พลาดค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน ก็ติดการประชุมครม.พรุ่งนี้ค่ะ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ